สวัสดีครับกับผมนายชัชวาล สามกองงาม พนักงานช่างระดับ 4 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ้านคา วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงนะครับ เรื่องการจัดการเสียงของลูกค้า ข้อร้องเรียนและร้องขอต่างๆ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ้านคาครับ การจัดการเสียงของลูกค้า ข้อร้องเรียนและร้องขอต่างๆนะครับ ของการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ้านคา ก็จะมีหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางหลักๆก็คือ ช่องทางแรกนะครับ ผู้ใช้ไฟเข้ามาติดต่อที่สำนักงาน ก็จะยื่นคำร้องแล้วก็แบบฟอร์มต่างๆ ของการที่การไฟฟ้ากำหนดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะรับคำร้องแล้วก็ บันทึกข้อมูล แล้วก็สรุปประเด็นปัญหานะครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึงต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็น ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เว็บไซต์ของ PEA หรือจะเป็น call center นะครับ 1129 นะครับ หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึงเนี่ยก็จะ รับเรื่องนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านคาเนี่ย ติดต่อลูกค้าต่อไปนะครับ อันนี้การจัดการเสียงของลูกค้านะครับ ข้อร้องเรียนแล้วก็ร้องขอเนี่ยก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ เมื่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ้านคาได้รับข้อมูลนะครับ มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึงเนี่ยก็จะติดต่อ หาลูกค้าภายใน 5 วันทำการนะครับผมแล้วก็จะค้นหาสาเหตุนะครับ แล้วก็ หาวิธีแก้ไขนะครับในเชิงป้องกันนะครับ พร้อมกับ ให้ ลูกค้าเนี่ยประเมินความพึงพอใจนะครับ ผ่านแบบฟอร์มของการไฟฟ้านะครับ เมื่อดำเนินการแล้วเนี่ย ก็จะส่งรวบรวมข้อมูลนะครับต่างๆเนี่ย ให้การผ่านผู้จัดการนะครับ ไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึง เพื่อจะได้นำเสนอผู้จัดการปิดข้อร้องเรียนต่อไปนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของด้านคุณภาพของการไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี ระบบใหม่นะครับ ก็คือ PEA WeCare นะครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบ PEA WeCare แล้วเนี่ยก็ต้องปิดข้อร้องเรียนให้ได้ภายใน 15 วันนะครับผม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา รู้สาเหตุแล้วว่า มันเกิดจากไฟฟ้าตกต้องเพิ่มหม้อแปลง ต้องเปลี่ยนหม้อแปลง ต้อง อะไรประมาณนี้ครับ จะต้อง ส่งข้อมูลนะครับ ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึงนะครับ เข้ามาแก้ไขนะครับ ภายใน 120 วันทำการนะครับ เพื่อที่จะได้ปิดข้อร้องเรียนให้ครบถ้วนต่อไปนะครับขอบคุณครับ